ทำได้ดีสุด
และจริงหรือไม่ฮะที่เขาว่าคุณฟอร์มเป็นแจ๊บเดอะริชแมนทอยเพราะว่าหน้าคุณเหมือนแต่จริงๆแล้วคุณเนี่ยแอบใส่วิกเพราะว่าหน้าคุณเหมือน อภิรักษ์ที่เก็บขยะฮะตอบเลยฮะ
ไม่ตอบได้หรอ
ตอบฮะตอบเลยฮะตอบเลยฮะ
ถามคนแบบใช่หรือไม่เอาของจริงเลยวะ
เศร้าเศร้าเศร้า ปิดปิดปิดเกลียดถ่าย
ใช่หรือไม่ครับใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่ฮะตอบเลยฮะตอบเลยฮะ
ไม่จริงครับผม
เพราะอะไรฮะไม่จริงครับเพราะอะไรฮะ
ผมจริงครับผมไม่ได้ใส่วิกครับ
อ๋อผมจริงนะฮะเดี๋ยวนี้นะคะถ้าทำทางทีมงานเราขออนุญาตดึงวิกออก
โอ้ยยันเป็ด
ผมจริงนะฮะทีนี้ก็สยบข่าวลือได้เลยนะฮะว่าที่คุณ เบนซ์นะฮะ เป็นร่างก๊อปปี้ของ แจ๊บวงเดอะริชแมนทอยนะฮะมีคำถามอีกคำถามสุดท้ายฮะ ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยฟอร์มเป็นริชแมนทอยนะฮะจริงๆก็เพื่อจะจับแฟนคลับของคุณ มันนอนกับคุณทุกคืนจริงหรือไม่ฮะตอบเลยฮะ
ไม่จริงครับ
ตอบฮะตอบฮะไม่จริงว่าไม่จริงนะฮะเพราะอะไรครับไม่จริง
ผมไม่กล้าทำอย่างนั้นได้ลงคอครับแหมรุ่นน้องปลื้มผมก็ดีใจแล้วทำไม่ลงหรอกครับพี่
ครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณนะครับคุณเบนซ์กระเป๋าฟีบไม่มีอันจะกินด้วยครับขอบคุณมากครับ